ผมใช้มานาน เป็นสิบปีแล้วล่ะ Sumisoya เนี่ย
ผมใช้มาสิบห้าปีแล้วครับ ผลผลิตอัน คุ้มหญ้าคุ้มหยังดีๆ ยอดเยี่ยมเลยครับ
ฉันก็บ่เคยได้มาให้มาเสียหญ้านำจักเที่ยเลยค่ะ
บ่ได้เสียดายหญ้าหรอกครับบ่ได้ได้หญ้า
บ่ได้มาเลยค่ะ คุ้มได้ดีตลอดเลยค่ะ เยี่ยมจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้
สวัสดีค่ะ คู่หูทีสี่จัดให้
จัดให้ ค่ะผ่านไปสอง อี พี แล้วนะคะกับสารคุมหญ้าในไร่มันสำปะหลังซูมิโซย่าขวัญใจชาวไร่มัน
ใน อี พี ที่แล้วนะคะ ก็จะมีสอบถามกันมาเยอะมากว่าสารฟูมาซาซินที่มีขายมากขึ้นในตลาดของเคมีเกษตรเนี่ย เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเป็นของแท้ต้นตำรับจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะซึ่งพี่ๆผู้จัดการทั้งสองท่านนะคะก็ได้บอกเราไปแล้วนะคะว่าในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดแค่สามแบรนด์นะคะที่เป็นของแท้จากบริษัทซูมิโตโมประเทศญี่ปุ่นซึ่งอันแรกนะคะก็ได้แก่ซูมิโซย่าของตราพระอาทิตย์เรานะคะแล้วก็ซูมิเคนของตราหัวเสือลูกโลกและสตาร์เคนของฟาร์มาโกค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนจึงถือโอกาสเล่าที่มาที่ไปของสารฟูมอกซาซินหรือซูมิโซย่านะคะ ว่าทำไมถึงมาอยู่ที่ตราพระอาทิตย์ แล้วทำไมถึงเลียนแบบได้ยากทั้งเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็คุณภาพ
ดูกันเลย
ไปเลย
ซูมิโตโมเคมีคอลเป็นบริษัทที่ประกอบด้วย ห้า ธุรกิจขนาดใหญ่ หนึ่งในนั้นคือวิทยาศาสตร์สุขภาพและพืชผล เป็นธุรกิจที่ก่อกำเนิดซูมิโซย่า ย้อนไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ สารออกฤทธิ์ฟลูมิออกซาซิน ถูกพัฒนาขึ้นผลิตจากของเหลวและผง ที่ผ่านปฏิกิริยาหลายอย่าง จนตกผลึกออกมา เป็นสารกำจัดวัชพืชที่สำคัญของภาคการเกษตรทั่วโลก ซูมิโซย่าซูมิโซย่ามาจากคำว่าซูมิ ชื่อของซูมิโตโมและโซยะที่หมายถึงเมล็ดถั่วเหลือง เดากันออกไหมคะ ว่าซูมิโซย่าถูกแนะนำในพืชชนิดใดเป็นพืชแรก ใช่แล้วค่ะ ในถั่วเหลืองนั่นเอง การทดลองซูมิโซย่ามุ่งเน้นประสิทธิภาพการออกฤทธิ์ที่ยาวนาน เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชในช่วงต้น และให้มีผลกระทบน้อยที่สุดสำหรับการปลูกพืชติดต่อกัน ปัจจุบันถูกจัดจำหน่าย สามสิบเก้า ประเทศทั่วโลก ในพืชหลากชนิดและหลากวิธีการใช้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ได้จำหน่ายครั้งแรกในตลาดต่างประเทศที่อาร์เจนตินา เป็นจุดเริ่มต้นของการขยายการใช้ในพืชออกไปนอกจากถั่วเหลือง เช่น ในฝรั่งเศสใช้ควบคุมวัชพืชไร่องุ่นเป็นต้น ยี่สิบ ปีต่อมาซูมิโซย่าถึงได้รับการจดทะเบียนสารกำจัดวัชพืชในอเมริกาสำหรับใช้ในถั่วลิสง แล้วยังพัฒนาขยายไปในพืชหลายชนิดทั้งไม้พุ่ม ไม้ประดับ รวมถึงเทคนิคการฉีดไล่ร่องที่ใช้กันในทุ่งฝ้าย ทำให้ค้นพบเพิ่มเติมว่าซูมิโซย่ามีประสิทธิภาพในการจัดการวัชพืชดื้อยาบางชนิดได้จากนั้นในปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด ซูมิโซย่าก็ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติถูกประกาศให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ควรจารึก ในด้านการพัฒนาของวิศวกรรมการผลิตและเทคโนโลยี จากการพัฒนาซูมิโซย่าจากวันนั้น บริษัทยังคงมุ่งเน้นเสริมสร้างความสามารถให้เหนือกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไป ในฐานะแบรนด์ระดับโลกจนถึงปัจจุบัน ทำไมมาอยู่ที่ตราพระอาทิตย์ เพราะบริษัท ที เจ ซี เคมีจำกัด ชื่อการค้าตราพระอาทิตย์ เป็นบริษัทร่วมลงทุนระหว่างสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทย และสหกรณ์การเกษตรของประเทศญี่ปุ่น ทำให้เราได้เป็นตัวแทนในประเทศไทยที่ได้รับสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายจากบริษัทซูมิโตโมเคมีคอลจำกัดที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรประเทศญี่ปุ่นโดยตรง ด้วยความพยายาม ทดลองประสิทธิภาพ พัฒนาผลิตภัณฑ์ของฝ่ายวิจัยและพัฒนา ทำให้เราขยายการใช้ออกไปกับพืชหลากหลายชนิดเพิ่มมากขึ้น เช่น ในมันสำปะหลัง นาหวานข้าวแห้ง ปาล์มน้ำมัน ทุเรียน รวมถึงการใช้ผสมกับสารอื่น เช่น สารกลูโฟซิเนต ที่เพิ่มประสิทธิภาพการกำจัดและคุมวัชพืชได้นานยิ่งขึ้น ทั้งยังได้เทคนิควิธีการใช้ อัตราใช้ที่ได้ประสิทธิภาพ และยังเหมาะสมในภูมิภาคของประเทศไทยด้วยจนในที่สุด ซูมิโซย่าก็กลายเป็นขวัญใจของพี่น้องเกษตรกรหลายท่าน เพราะช่วยลดแรงงาน ลดสารเคมีในการกำจัดวัชพืช ประหยัดเวลา ไม่มีผลกระทบกับดิน เคลื่อนย้ายในดินต่ำ และไม่มีผลกับพืชในฤดูกาลถัดไป ที่สำคัญคุณภาพคงที่ตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับตำนานของซูมิโซย่าที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ เพราะว่ามีการพัฒนาด้านการผลิตตลอดเวลานะคะทำให้ยากต่อการเลียนแบบค่ะ
เพราะเป็นผู้คิดค้นจึงรู้ว่าควรพัฒนาและต่อยอดที่ตรงไหน
เห็นแบบนี้แล้วก็ยิ่งทำให้เชื่อมั่นในคุณภาพของซูมิโซย่าเพิ่มมากขึ้นเลยใช่ไหมล่ะคะ
ซูมิโซย่าของดีของแท้มีคุณภาพต้องจากประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ
ของดีมีคุณภาพแถมราคาตอนนี้ก็ลดลงมาแล้วด้วย อย่าลืมซื้อมาลองใช้นะคะ
ค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย พนักงานประจำเขตหรือจะ inbox สอบถามมาที่แฟนเพจตราพระอาทิตย์
หรือ ไลน์ แอด แอท ที เจ ซี Chemical ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะในทุกวันที่ ยี่สิบสอง
สวัสดีค่ะ